สวัสดีค่ะชาวราศีเมษ อันนี้เราก็ มาต่อกันที่คลิปความรักกันต่อนะคะ ด้วยความที่ แม่หมอดูแบบใหม่เนาะ แล้วมันก็มีหัวข้อ ที่มากขึ้นก็เลยแยกออกมานะคะ ไม่งั้นคลิปอันนั้นมันจะยาวมากนะคะ ก็เลยตัดออกมาเป็นเรื่องความรักไปเลยนะคะ โอเคเรามาดูกันนะคะ คำถามแรก คนมีคู่ชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ราชาไม้เท้านะคะ The Star 8 ดาบนะคะ ถือว่าความรักก็ค่อนข้างดีนะ ถือว่าดี ค่อนข้างดีเลยแหละ แต่อาจจะติดที่เรานิดนึงที่ความขี้หึงขี้หวงนะคะ แค่นั้นเอง อาจจะทำให้ ความหึงหวงหรือ ปัญหาจากคนรอบข้าง ครอบครัว เราครอบครัวแฟนไม่ชอบแฟนหรือคนรอบข้างไม่เห็นด้วยนะ มันเลยทำให้เป็นปัญหาที่เราหนักใจในเดือนนี้นะคะ แต่ถามว่าถ้าคุณลดตรงนี้ไปได้หรือแบบว่า เหมือนพยายามแบบไม่ไปฟังใครมาก ให้แบบเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของเราสองคนน่ะ ปัญหาเดือนนี้จะไม่มีเลยนะคะ ความรักแบบคือดีมาก มีความสุขแบบ คบกันแบบมีความสุขแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แทบจะไม่ต้องแบบทะเลาะหรือมีปัญหากันเลยนะ อันนี้ก็ เป็นคำเตือนของไพ่นะ แค่ว่าให้ลดความขี้หึง ความขี้ระแวงของเรานะคะ แล้วก็ถ้ามีใครมาพูดอะไรเป่าหูหรือแบบว่า เอาปัญหามาให้คู่ของคุณเงี้ย ก็เลือกที่จะไม่รับฟังจะดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ เป็นไพ่สำหรับคนมีคู่นะ ความรักเดือนนี้ถือว่าดี โอเค แฮปปี้นะคะ อาจจะแบบต่างคนอาจจะต่างทำงานตามหน้าที่ของตัวเองไปบ้าง แต่ว่า ก็ไม่ได้มีปัญหาที่จะต้องทะเลาะกันเรื่องใหญ่โตหรือเลิกลาอะไรกันนะคะ อันนี้สำหรับคนมีคู่นะ ต่อมาคนโสดมาดูว่าคนโสดความรักเดือนนี้จะเป็นยังไง จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ 7 ดาบนะคะ 1 ไม้เท้านะคะ ถือว่าอาจจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาหลายคนนะคะ หรือบางคนที่แบบอาจจะดูอยู่ คุยกับใครอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ ก็เลยแบบ เอ้ย เลิกคุย แต่ว่าระหว่างนั้นก็มีคนใหม่ๆเข้ามา หรือแบบว่า อาจจะเลือกคุยหลายๆคนดูนะคะ ใครที่ไม่ใช่เดือนนี้คุณอาจจะปัดทิ้ง แล้วก็อาจจะได้เจอคนที่ใช่ที่สุดก็ได้นะ มีโอกาสที่แบบ จะได้เจอคนที่ถูกใจแล้วแบบก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขานะคะแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าค่อยเป็นค่อยไปนะ เหมือนความรักครั้งนี้คุณแบบ มั่นคงมากขึ้นคิดเยอะ แล้วก็ ไม่ได้คิดเยอะในทางที่ไม่ดีนะ คิดเยอะคือแบบ ดูจากประสบการณ์เก่าๆแล้วแบบบางทีความรักคุณแบบมันเริ่มเร็วเกินไป มันเลยจบเร็วหรือจบไม่ดีหรือแบบคุณอาจจะมองไม่ขาด มันก็เลยมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ครั้งนี้ก็เลยแบบว่าเริ่มต้นแบบ ช้าๆ ค่อยๆคุย ค่อยๆรู้จัก ค่อยๆศึกษากันไป ค่อยเป็นค่อยไป หรือบางคนอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆดูกันไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ ดีและมั่นคงทีเดียวนะคะ อาจจะได้เจอจากการทำงานหรือคนในสายงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะคะ แต่ก็ก่อนที่คุณจะเจอคนนั้นมันอาจจะมีความรู้สึกว่า บางคนก็อาจจะยังไม่พร้อมนะ ยังสนุกกับชีวิตโสดอยู่ แต่ก็ยังมีคนเข้ามา อาจจะเจอแนวนี้ก็ได้ คือคุณอาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะคะ หรือแบบว่าอาจจะมีแบบ ก็คุยอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่ คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา แล้วก็มาเจอคนใหม่ เนาะ ก็จะแนวๆเนี้ย คนโสดก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ทีเดียวนะคะ ประมาณนี้ ต่อมา อันนี้สำหรับสายแอบชอบนะคะ แอบชอบเขาหรือแบบ แนวแอบชอบอะ ว่าอาจจะเริ่มคุยหรือแบบไปจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้นะ ก็มาดูกันว่าสายแอบชอบเนี่ย เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมนะคะ หรือว่าเรายังต้องแอบ ชอบเขาอยู่ต่อไปนะคะ มา 10 ไม้เท้า สายแอบชอบนะคะ เดือนนี้เราก็อาจจะยังต้องแอบชอบ หรือแบบว่าค่อยๆต่อ ค่อยๆคุยกับเขาต่อไปนะ ความสัมพันธ์เดือนนี้มันก็ยังไม่ถึงไหนอ่ะ ด้วยความที่เขาอาจจะ คนที่เราชอบนะ เขาอาจจะมีเสน่ห์หรือแบบว่า มีคนคุยเยอะอะ เราก็เลยอาจจะต้องแบบอยู่ตรงนี้ หรือยังจะต้องพยายามอยู่ตรงนี้ต่อไปก่อนนะคะ เดือนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าหรือแบบพัฒนาอะไรใดๆเท่าไหร่นะคะ แต่บางคนก็ไปดูหน่อยนะว่าคนที่คุณชอบอ่ะ เขาแบบว่า ใช่ <laughs> อย่างที่คุณชอบจริงๆหรือเปล่า อันนี้แม่หมอไม่ได้เหยียดเพศหรืออะไรนะ บางคนอาจจะแบบว่า ชอบผู้ชายคนนี้แต่เขาอาจจะเป็นเกย์ก็ได้ หรือผู้ชายบางคนที่ไปชอบผู้หญิงอ่ะ บางทีเขาอาจจะแบบว่าเป็นหญิงรักหญิงหรือแบบว่า เป็นทอมอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณแบบเหมือนมองเขาไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ ไปลองดูอีกทีนะคะ ประมาณนี้ ต่อมา อันนี้สำหรับคนที่ทะเลาะกันนะ มาดูกันว่า คนที่ทะเลาะกัน มีเกณฑ์ที่จะ กลับมาคืนดีกันไหม ประมาณนี้เนาะ เอาคนที่เป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันนะ คำถามนี้ หรือยังจะต้องทะเลาะกันต่อไปก่อน มาดูกัน มาถึงก็10ถ้วยแล้ว ก็เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันแน่นอนนะ อันนี้สำหรับใครที่ทะเลาะกัน แต่ถามว่ากลับมาคืนดีแล้วยังไง แล้วเราก็จะทะเลาะกันใหม่นะคะ <laughs> เพื่อที่จะไม่ทะเลาะกันใหม่นะ ไพ่เขาก็เตือนมาแล้วว่ามันมีโอกาสที่คุณจะกลับมาคืนดีเป็นครอบครัวกลับมารักกันเป็นแฟนกันอย่างแน่นอน แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกัน ฉะนั้นคุณก็จะต้องใจเย็นๆนะคะ ไม่ควรจะ อยากเอาชนะกันนะ คุณจะทะเลาะกันด้วยความที่ คิดไม่เหมือนกันน่ะ เหตุผลแบบมันไม่ตรงกันน่ะ คุณก็อาจจะต้องใจเย็นๆ และลองฟังเขาบ้างอะ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แล้วคุณก็ทำความเข้าใจกับความคิดของแฟนคุณว่า เอ๊ะ เขาคิดอย่างนี้ เราก็ทำความเข้าใจหน่อยไหม ไม่ใช่แบบตั้งป้อมว่าแบบ ฉันจะต้องทะเลาะ ความคิดของฉันมันจะต้องถูกที่สุด อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะคะ หรือไม่คุณก็บอกแฟนคุณไปด้วยเหมือนกันว่า เฮ้ย ฟังฉันบ้าง คือแบบต่างคนก็ควรต่างฟังกันอะ เอาอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้ไม่กลับมาทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันอีกนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้า ใครแบบ กังวลใจว่าเขาจะกลับมาไหม หรือจะกลับมาได้ดี จะกลับมาดีกันไหมเนี่ย มีโอกาสแน่นอน แต่หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของคุณเองแล้วแหละที่คุณจะต้องแบบประคับประคองให้มันไม่เกิดปัญหาอะไรแบบนี้อีกนะคะ ต่อมาคำถาม สุดท้ายนะ อันนี้ สายแบบคนรอนะคะ เป็นคำถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมนะ คนรักเก่าของฉันที่ฉันคิดถึงเฝ้าฝันถึงเนี่ย มันจะกลับมาไหม รอมานานแล้วนะคะ ไพ่ใบแรก4ถ้วย อัศวินดาบ อุ๊ย เดอะซัน อันเนี้ย แล้วแต่คนเลยนะ แต่ว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมานะคะ แต่ก็ไม่ได้ คือทายไปนี่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เป็นชาวราศีเมษที่แบบรอแล้วเขาจะกลับมานะ อาจจะไม่ได้เจอทุกคน อาจจะไม่ได้แม่นสำหรับทุกคน แต่กับบางคนอาจจะแม่นก็ได้นะ คือแบบคงไม่ 100% หรอกที่คนรักเก่าคุณจะกลับมานะ แต่ก็กับบางคนที่ถ้าใครรออยู่ รอคอยมานานแสนนานนะคะ ก็คุณอาจจะได้ข่าวสารอะไรบางอย่างของเขาเร็วๆนี้ หรืออาจจะได้ มันเลยทำให้คุณได้ติดต่อกันอีกครั้งอะ หลังจากที่แบบว่าอาจจะต่างคนต่างหายกันไป พยายามสืบหาข่าวก็ไม่ได้ข่าว หรือแบบพยายามติดต่อเขาก็ไม่คุยด้วยอะไรเงี้ย แต่รอบเนี้ยคุณจะได้ข่าวคราวของเขามา ได้ยินเข้าหูมีคนเอามาบอก หรือแบบว่าเขาตอบกลับแมสเสจคุณเลิกบล็อกคุณอะไรเงี้ย จะได้ตอบกลับมานะคะ หรือจะได้คุยกันนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กลับมาเป็น ความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็ยินดีด้วยสำหรับ คนที่สมหวังเนาะ แต่ก็แม่หมอก็บอกไปว่าเพราะแม่หมอดูรวมๆอาจจะไม่ใช่ชาวราศีเมษทุกคนที่จะสมหวังก็ได้ แต่ถ้าใครสมหวังได้คนรักก็กลับมาก็ยินดีด้วยนะคะ ประมาณนี้ อันเนี้ยคลิปความรักอะแม่หมอแยกมาประมาณ5หัวข้อเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจใครหรืออะไรยังไงอย่างนี้หรือเปล่านะ หรือว่ามันจะละเอียดพอหรือเปล่านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือว่าแบบ มีหัวข้อเพิ่มเติมที่อยากจะให้ดูเรื่องความรักก็ได้ แต่เพราะว่าไอ้ภาพรวมเนี่ยแม่หมอมีอยู่ประมาณ 7-8 ข้อแหละ แต่เรื่องของความรักเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ5หัวข้อนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบ อยากจะแนะนำเพิ่มเติมอยากแบบแม่หมอดูหัวข้อนี้เพิ่มให้ด้วยสิ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็ประมาณนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ